สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนค่ะเจอกับครูป๊อปอีกแล้วนะคะวันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่คะเจอกันวันที่เท่าไหร่แล้ว วันนี้วันพุธที่สี่นะคะเด็กๆเดือนสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเองนะคะวันนี้มาเจอกันในรายวิชาอะไรเอ่ยไหนใครตอบได้บ้าง มาเจอกันในรายวิชาอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าวิชาวิทยาการคำนวณนั่นเองเนาะวิชาวิทยาการคำนวณวันนี้มีขนมมาฝากเหมือนเดิมนะคะมีขนมมาฝากเหมือนเดิมไหนใครอยากกินขนม เป็นขนมสมองนะคะเด็กๆค่ะ วันนี้จะมาดู ว่าเด็กๆอยู่ที่บ้านเรียน on hand ยังจำท่าปรบมือที่คุณครูป๊อปพาปรบมือได้ไหม นะคะถ้ายังจำได้ปรบมือไปพร้อมกันเดี๋ยวครูป๊อปจะดูเนี่ยมองเห็นนะใครไม่ทำก็มองเห็นนะคะเพราะฉะนั้นทำนะคะทำไปพร้อมกันโอเคไหม อ่าโอเคไหมคะโอเคแล้วไปเริ่มกันเลยอ่าเอามือขึ้นมาค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามซ้ายหนึ่งสองสามขวาหนึ่งสองสามหน้าหนึ่งสองสามหลังหนึ่งสองสามบนหนึ่งสองสามล่าง หนึ่งสองซ้ายหนึ่งสองขวา หนึ่งสองหน้า หนึ่งสองหลัง หนึ่งสองบน หนึ่งสองล่าง หนึ่งซ้ายหนึ่งขวา หนึ่งหน้า หนึ่งหลังหนึ่งบนหนึ่งล่างอ่าเก่งจังเลยค่ะทุกคนค่ะคุณครูป๊อปมองเห็นหลายคนทำถูกต้องแสดงว่ายังจำได้หลายคนฟ้อนอยู่แบบนี้ก็มีไม่รู้จะไปข้างหน้าข้างหลังข้างซ้ายข้างขวานะคะฟ้อนอยู่ก็มี เพราะฉะนั้นเด็กๆค่ะไปฝึกนะคะอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะที่ ช่วยให้สมองเราเกิดการตื่นตัวเนาะทำอะไรที่มันตื่นเต้นโอเคไหมคะอ่ะเด็กๆคะวันนี้เราเจอกันในรายวิชาวิทยาการคำนวณเนาะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ เนี่ยเรื่องนี้ค่ะลูกขา คำศัพท์คอมพิวเตอร์เด็กๆมองเห็นไหมคะนี่คำศัพท์คอมพิวเตอร์ คำศัพท์คอมพิวเตอร์จะมีอะไรกันบ้างนะ เราเรียนไปแล้วหรือยังเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันว่าเด็กๆยังจำเนื้อหาได้หรือเปล่าโอเคไหมคะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วปรบมือสองครั้ง พร้อมแล้วปรบมือสองครั้ง อ่า พร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ ไปกันเลย อย่างแรกคืออะไรคะ ไหนใครตอบได้ ใครตอบได้ ไหนลองฟังเสียงสิมีคนตอบไหม อ้าวมีคนตอบมาด้วยแหละนะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรลูกขา อันนี้เรียกว่า กล้องนั่นเองค่ะ อ่า เรียกว่ากล้องนะคะ กล้องใช้ทำอะไรอ่ะ ปกติเราใช้กล้องทำอะไรคะ อ่าก็จะถ่ายภาพบันทึกวิดีโอถูกไหมคะ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันแต่เป็นกล้องที่เอามาใช้ร่วมกับคอมพิวเตอร์ได้นะคะ อย่างตัวแรกคือตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็สามารถที่จะนำมาใช้ร่วมกับคอมพิวเตอร์ของเราได้เช่นเดียวกัน เด็กๆคะปกตินะคะ ปกติโน้ตบุ๊กนะคะ โน้ตบุ๊กของคุณครูนี่ก็จะมีกล้องอยู่แล้วแหละอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้คุณครูก็ใช้กล้องตัวนี้ทำให้สามารถที่จะอัดวิดีโอให้เราดูให้เห็นภาพคุณครูป๊อปไปด้วยได้นะคะ แต่วิกล้องที่ติดมากับ โน้ตบุ๊กนี้อาจจะความละเอียดไม่สูงนะคะ เด็กๆอาจจะเห็นหน้าครูป๊อปได้ไม่ชัด สีไม่ค่อยชัดเจนนะคะ แต่ก็พอใช้งานได้ แต่ถ้าใครที่ต้องการความชัดเจนนะคะ เหมือนกับพี่ๆที่เขาอัดวิดีโอลง YouTube นะคะ สร้างรายได้ต่างๆ ที่เขาต้องการความคมชัดนะคะ อาจจะต้องซื้อกล้องเข้ามาเพิ่มนะคะ เพราะกล้องก็จะช่วยให้ภาพนี่คมชัดขึ้น ชัดเจนสวยงามขึ้นนั่นเองนะคะ เห็นไหม เขาซื้อกล้องมาติดเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้ภาพมีความละเอียดขึ้นสวยงามขึ้นนะคะ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวแรกนี้คือกล้องนะคะ เรียกว่ากล้องคอมพิวเตอร์นะคะ กล้องคอมพิวเตอร์ ไปต่อไหมคะอ่าไปต่อตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้อ่าใครรู้บ้างว่าตัวนี้คืออะไร ใครรู้บ้างว่าตัวนี้คืออะไร ตัวนี้เรียกว่าจอ คอมพิวเตอร์นะคะ จอคอมพิวเตอร์นะคะ โดยแต่ก่อนนะคะ แต่ก่อนจอคอมพิวเตอร์จะเหมือนหมายเลขหนึ่งที่คุณครูป๊อปวงให้นะคะ ก็จะมี ตูดใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ตูดใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้ ทุกวันนี้เทคโนโลยีก้าวไกลขึ้นค่ะเด็กๆคะเขาก็ พัฒนาขึ้นไม่เอาตูดแบบนี้แล้วนะคะมันหนักยกไปไหนก็ยากดูลำบากเหลือเกินแล้วก็ดูไม่ค่อยสวยงามเลยนะคะก็เลยพัฒนาให้มาอยู่ในรูปแบบนี้อ่ารูปแบบนี้เขาเรียกว่าจอแบนนะคะจอแบนตูดข้างหลังแบบนี้ก็จะไม่มีแล้วนะคะก็จะบางขึ้นยกไปไหนพกพาสะดวกง่ายขึ้นเคลื่อนย้ายได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วทุกวันนี้ก็ยังมี โน้ตบุ๊กนะคะ โน้ตบุ๊ก ใช้งานได้ง่ายขึ้นสะดวกพกพาง่ายขึ้นนะคะ และเหนือไปกว่านั้นเขาก็ทำจอโค้งมาแบบนี้ด้วย นะเห็นไหมลูกจอมีความโค้งนะคะทำให้ภาพนี่มีความคมชัดเสมือนจริงมากยิ่งขึ้นแต่ราคาก็สูงเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เขาทำงานเกี่ยวกับด้านของการตัดต่อภาพยนตร์กราฟิกต่างๆเขาก็จะต้องใช้จอที่มีคุณภาพนะคะแต่ของเราใช้จอแบนทุกวันนี้ก็ สุดยอดแล้วค่ะนะคะนี่คือการพัฒนาจอคอมพิวเตอร์นะคะจากแต่ก่อนเป็นแบบนี้นะคะ พกพาไม่สะดวกเลยจะยกจะเคลื่อนย้ายมันหนักนะคะลูกแล้วรูปร่างก็ดูไม่สวยงามเลยก็เลยพัฒนามาเป็นจอแบนนะคะ ที่มีรูปร่างสวยงามแล้วก็เคลื่อนย้ายได้สะดวกยิ่งขึ้นเนาะ ต่อไปนะคะจอ ใช้ทำอะไรนะคะจอจะแสดงผลภาพ หรือข้อมูลต่างๆนะคะเวลาเราคีย์ข้อมูลลงไปใน จากแป้นพิมพ์เนี่ยนะคะก็จะไปปรากฏไปแสดงผลออกทางด้านหน้าจอนี่ตรงนี้เขาเรียกว่าหน้าจอนะคะนี่หน้าจอนะคะนี่ตรงนี้หน้าจอหรือแม้กระทั่งเราเปิดวิดีโอเปิดภาพดูการ์ตูนดูหนังนะคะ เขาก็จะแสดงออกมาทางหน้าจอแบบนี้ทำให้เรามองเห็นนะคะมองเห็นวิดีโอต่างๆมองเห็นภาพต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเราจอพังจอเสียหาย จะสามารถมองเห็นภาพหรือข้อความต่างๆข้อมูลต่างๆได้ไหมคะ อ่าไม่ได้แน่นอนค่ะเพราะว่ามันพังนะคะต้องไปซ่อมจอใหม่ถึงจะเห็นภาพเห็นข้อมูลต่างๆเหมือนเดิมได้โอเคไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เรียกว่าจอคอมพิวเตอร์นะคะไปต่อกันเลยนะคะไปต่อกันเลยต่อไปสิ่งนี้เรียกว่าอะไร ใครอ่านได้คอเอสอเคสอ่านว่าเคสนั่นเองค่ะลูกขาเคสคืออะไร เหมือนกับเคสโทรศัพท์หรือเปล่านี่ใส่ไว้ทำไมนี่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  ถอดออกได้ไหมใส่ไว้ทำไมนี่ถอดออกแบบนี้ได้ไหมคะครูป๊อปขา ดูพังแล้ว จะถอดให้เด็กดูอ่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรเราเรียกว่าอะไรคะเรียกว่าเคสถูกไหมคะเคสโทรศัพท์นะคะ เอาใส่โทรศัพท์ไว้เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้โทรศัพท์เราเกิดความเสียหายนะคะเผื่อตกเผื่อหล่นยังไงอย่างน้อยก็มีเคสนะคะอาจจะไม่ได้รับความเสียหายมากเนาะเพราะฉะนั้นก็ใส่ไว้เพื่อป้องกันโทรศัพท์ของเราเนาะ เคสของ คอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันค่ะทุกคนขานะคะ เคสใส่ไว้เพื่อป้องกันนะคะป้องกัน ซี พี ยู หรือระบบการทำงานต่างๆที่อยู่ภายในเห็นไหมพอเราแกะ C พอเราแกะเคสออกมาก็จะเห็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเลยนี่เห็นไหมอยู่ในนี้เยอะแยะเลยสายไฟเล็กๆน้อยๆนะคะ ซี พี ยู ต่างๆตัวแผ่น ซี พี ยู เนี่ยฮาร์ดดิสก์ต่างๆที่เป็นหน่วยเก็บความจำและเป็นหน่วยประมวลผลนี่ทำหน้าที่เหมือนกับสมองของคนเรา สั่งงานให้คอมพิวเตอร์ ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เป็นตัวกักเก็บข้อมูลประมวลผลนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าพอถอดเคสออกมาก็จะเห็นเหมือนข้างในนี้นะคะเห็นเหมือนข้างในนี้ มีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องใส่เคสไว้เพื่อป้องกันนะคะไม่ให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ข้างในนี่ได้รับความเสียหายง่ายนะคะกันน้ำกันลมกันฝนอะไรก็ว่ากันไปนะคะไม่ให้โดนได้ง่ายๆเนาะถ้าเกิดเราไปเดินชน ล้มอย่างน้อยก็มีเคสที่ป้องกันอันตรายได้ในระดับหนึ่งไม่ให้อุปกรณ์ข้างในได้รับความเสียหายนะคะทีนี้เด็กๆดูภาพนี้สวยไหมคะ สวยมากเลยนะคะเป็นเคสที่ได้รับการพัฒนานะคะเติมแสงเสียงต่างๆสีต่างๆเข้าไปนะคะทำให้เกิดความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ปกติจากเคสธรรมดาแบบนี้นะคะกลายเป็นเคสแบบนี้นะคะ ก็ดูน่าสนใจขึ้นดูสวยงามขึ้นนะคะอันนี้เหมือนกันเลยนะคะเรียกว่าเคสเหมือนกันอันนี้ก็เคสอันนี้ก็เรียกว่าเคสเหมือนกันแตกต่างกันแค่ความสวยงามเฉยๆนะคะแต่การใช้งานก็เหมือนกันโอเคไหมสิ่งนี้เรียกว่าอะไรนะ อ่าเคสนะคะเก่งมาก ไปต่อนะคะไปต่อสิ่งนี้ล่ะเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าอะไร อ่าแป้นพิมพ์นะคะ แป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ดนั่นเองนะคะ เราเอาไว้ทำอะไรอ่ะมีปุ่มเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เอาไว้พิมพ์ข้อมูลหรือป้อนข้อมูลเข้าไปในคอมพิวเตอร์ เราต้องการจะป้อนข้อมูลอะไรให้โน้ตบุ๊กให้คอมพิวเตอร์ของเรา เราก็พิมพ์ผ่านแป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ดนั่นเองนะคะ โดยในคีย์บอร์ดก็จะมีตัวเลขด้วย ตัวเลขก็มี ตัวหนังสือภาษาไทยก็มี ตัวหนังสือภาษาอังกฤษก็มีนะคะ แล้วก็ยังมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ให้เราเลือกใช้นะคะ ตรงนี้คือแป้นควบคุมทิศทางก็จะมีลูกศรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เรียกว่าแป้นพิมพ์นะคะ เอาไว้คีย์ข้อมูลต่างๆ ป้อนข้อมูลต่างๆ เข้าไปในคอมของเรานะคะไปต่อค่ะ ไปต่อนะคะ ตัวนี้ล่ะคืออะไรคะตัวนี้ ตัวนี้คือเมาส์นั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะเมาส์นะคะ นี่นี่นี่ของ Teacher Pop ก็มีนะคะ เมาส์เอาไว้ทำอะไรอ่ะ เอาไว้ทำอะไรคะเมาส์อ่ะเอาไว้คลิกเลือกสิ่งต่างๆ ที่เราต้องการที่อยู่ในโน้ตบุ๊กในคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ เอาไว้คลิกเลือกสิ่งที่ต้องการนะคะ โดยทุกวันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย อันนี้คืออะไรคะ อันนี้เรียกว่าเมาส์ปากกาค่ะเด็กๆค่ะเมาส์ปากกา สามารถที่จะเขียนได้นะคะ แทนการกดการพิมพ์ต่างๆนะคะ เรียกว่าเมาส์ เมาส์ปากกานะคะ เมาส์ปากกาเนาะเอาไว้พิมพ์ต่างๆเนาะเอาต่อไปค่ะเด็กๆค่ะตัวนี้ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้เรียกว่าเมาส์ไร้สายนะคะ เมาส์ไร้สาย ไม่มีสายระโยงระยางแบบนี้นะ เมาส์ไร้สายใช้งานยังไงนะคะ นี่นี่นี่ตรงนี้ค่ะเด็กๆค่ะใช้งานโดยการที่เขาจะมีตัวนี้ตัวรับสัญญาณแล้วก็มาเสียบใส่โน้ตบุ๊กใส่คอมพิวเตอร์ของเรานะคะ แล้วเราก็จะใช้งานได้สะดวกสบายขึ้นนะคะ ไม่ต้องมีสายเนาะเมาส์ไร้สายจะใช้ถ่านนะทุกคนนี่ถ่านเหมือนนาฬิกาของเราเลยถ่านนาฬิกาธรรมดานี่แหละนะคะ ถ้าถ่านหมดก็ต้องเปลี่ยนถ่านนะคะถ่านหมดก็จะใช้งานไม่ได้ แล้วก็ไม่มีแสงไฟตรงนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าเมาส์ไร้สาย นะคะ ส่วนต่อมาอันนี้ อันนี้คืออันที่หนึ่ง อันนี้คืออันที่สองนะ อันที่สามเรียกว่าเมาส์มีสาย เมาส์มีสายก็จะมีสายเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กกับคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ โอเคไหม แต่การใช้งานเหมือนกันคือใช้คลิกเลือกสิ่งที่เราต้องการนะคะ คลิกเลือกสิ่งที่เราต้องการเนาะ อ่ะไปต่อกันเลยนะคะ ไปต่อกันเลย ต่อมาสิ่งนี้ค่ะ ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันไหมคะ สิ่งนี้ สิ่งนี้คืออะไรลูก อ่ะสิ่งนี้คือลำโพงนะคะ คือลำโพง ปกติแล้วในโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ก็จะ เวลาเปิดวิดีโออะไรก็จะมีเสียงอยู่แล้วแหละทุกคน แต่มันจะไม่ค่อยดัง นะคะ แต่สามารถที่จะได้ยินได้ แต่ถ้าอยากได้ยินเสียงที่ดังๆชัดเจนนะคะ เราอาจจะต้องต่อลำโพงเข้าไปด้วยนะคะ ต่อลำโพงเข้าไปด้วย ก็จะได้ยินเสียงที่ดังขึ้นนะคะ ลำโพงก็มีหลายรูปแบบค่ะทุกคนค่ะ แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน ชอบแบบมีสีสันไหมนะคะ หรือว่าชอบแบบธรรมดานะคะ ทุกวันนี้ นะคะเขาพัฒนาขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ มีลำโพงเล็กๆน้อยๆก็มีนะคะ หรือจะชอบตัวใหญ่ๆก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นลำโพงก็ช่วยขยายเสียงให้ดังขึ้นนะคะ ช่วยขยายเสียงให้ดังขึ้น ไปต่อกันเลยนะคะ ไปต่อกันเลย ตัวนี้คืออะไรอ่ะ คุ้นๆไหมเห็นของ Teacher ป๊อปอ่ะ คุ้นๆไหม อ่ะตัวนี้เรียกว่าปรินเตอร์ค่ะทุกคนปรินเตอร์เอาไว้ทำอะไร สังเกตไหมเขาเอากระดาษ เปล่าๆเข้า กระดาษสีขาวไม่มีอะไร แต่พอเครื่องมันปริ้นออกมา ปรากฏว่ามีรูปภาพสวยงาม มีตัวหนังสือมีข้อความ สิ่งนี้เรียกว่าปรินเตอร์ค่ะ ใช้ปริ้นงานปริ้นเอกสารต่างๆที่เราต้องการนะคะ โอเคไหม อ่าโอเคค่ะ ไปต่อเลยค่ะ ต่อไปเป็นช่วงของคำถามนะคะคำถาม คำถามข้อนี้ให้ หนึ่งร้อยคะแนนอ่าหนึ่งร้อยคะแนน บวกหนึ่งร้อยคะแนน ใครถูกข้อนี้บวกไว้เลยหนึ่งร้อยคะแนนนะคะทำเหมือนเดิมหนึ่งร้อยคะแนน บวกไว้ในใจ นะ เดี๋ยวพอถึงข้อสุดท้ายแล้วตอบดังๆให้ Teacher ป๊อปฟังว่าได้กี่คะแนนนะคะ หนึ่งร้อยคะแนนนะข้อนี้ ข้อใดคือเมาส์ ข้อใดคือเมาส์ ให้เวลาคิด ติ๊กตอก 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 หมดเวลา เฉลย ข้อใดคือเมาส์นะตอบข้อ C นะคะ ตอบข้อ C อันนี้คือเมาส์ ส่วนข้อ B คืออะไรคะ คืออะไรนะไม่ได้ยินอ่าคือลำโพง เขียนไม่สวยเลยเอาใหม่ ข้อ B คือลำโพงนะคะ ข้อ A ล่ะ เอ้ย ข้อ B คือกล้อง ขอโทษค่ะทุกคนค่ะ ข้อ B คือกล้อง ข้อ A คือลำโพงนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกคือข้อ C ข้อ C คือเมาส์หนึ่งร้อยคะแนน ใครถูก ไปต่อค่ะ ไปต่อ ข้อนี้ก็หนึ่งร้อยคะแนน หนึ่งร้อยคะแนนเหมือนกันนะคะ ข้อใดคือเคส ข้อใดคือเคส อะไรคือเคส ข้อไหนอ่ะ A B C A B C A B C เฉลย ข้อที่คือเคสคือข้อ C นั่นเองค่ะ ไหนใครถูกบ้าง บวกไว้เลยนะ ข้อนี้หนึ่งร้อยคะแนนนะคะ ข้อ A คืออะไรคะ A คือ printer ส่วนข้อ B รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ คือ ซี พี ยู หน่วยเก็บความจำนะคะ ส่วนข้อ C คือเคสนั่นเองค่ะ ใครตอบถูกบวกหนึ่งร้อยคะแนน ไปต่อนะคะ ไปต่อ ข้อนี้ก็หนึ่งร้อยคะแนนเหมือนกัน หนึ่งร้อยคะแนน สามร้อยคะแนนแล้วนะ เพราะว่าผ่านมาสามข้อแล้ว ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ข้อนี้เป็นข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามถามว่า ข้อใดมีการใช้ในการพิมพ์ข้อมูลต่างๆลงในคอมพิวเตอร์ ข้อใดใช้พิมพ์ข้อมูลต่างๆลงในคอมพิวเตอร์ อะไรอ่ะ อยากพิมพ์ข้อความรักนะอยากพิมพ์แบบเนี้ย รัก เด็กๆป หนึ่งทับห้า นะคะ อยากพิมพ์แบบเนี้ย ต้องพิมพ์ผ่านตัวไหนอ่ะ ต้องพิมพ์ผ่านตัว A ตัว B หรือพิมพ์ผ่านตัว C A B C A B C เฉลยต้องพิมพ์ผ่านตัว B นะคะ ต้องพิมพ์ผ่านตัว B นี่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 ตัว B เรียกว่าอะไร แป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ดนั่นเอง ส่วนตัว A คือเมาส์นะคะ เอาไว้คลิกเลือกตำแหน่งหรือคลิกเลือกสิ่งที่เราต้องการ ส่วนตัว C คือปรินเตอร์เอาไว้ปริ้นงานปริ้นข้อความปริ้นรูปที่เราต้องการนะคะ โอเคไหมอ่าโอเคค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ข้อนี้ก็หนึ่งร้อยคะแนนเหมือนกันนะคะ ผ่านมาสามข้อแล้วข้อนี้เป็นข้อที่สี่นะคะ ถ้าเราต้องการจะปริ้นงาน เราจะต้องใช้อุปกรณ์ในข้อใด ถ้าเราต้องการจะปริ้นงาน เราจะต้องใช้อุปกรณ์ในข้อใด ใช้ข้อไหนอ่ะจะปริ้นอยากจะปริ้นรูปภาพสวยๆจังเลย จะต้องปริ้นผ่านอะไรอ่ะ อะไรที่มันปริ้นได้ A B C A B C A B C เฉลยนะคะ ถ้าเราต้องการจะปริ้นงานเราต้องปริ้นผ่านข้อ A นั่นเองนะคะ ข้อ A เรียกว่าเครื่องปรินเตอร์ ข้อ B เรียกว่าปากกาเมาส์นะคะ ปากกาเมาส์ ส่วนข้อ C คือกล้องนะคะ คือกล้องเนาะ ใครถูกบ้างเนี่ย สี่ข้อแล้วใครถูกทั้งหมดสี่ข้อเลยได้สี่ร้อยคะแนนแล้วนะ อ่าไปต่อกันเลยนะคะ ไปต่อข้อสุดท้ายแล้วมีห้าข้อนะคะ ข้อนี้ก็บวกหนึ่งร้อยคะแนนเหมือนกัน บวกหนึ่งร้อยเหมือนกันนะคะ ข้อที่ห้าแล้ว เมื่อกี้ใครถูกทั้งหมดสี่ข้อบ้าง ได้สี่ร้อยคะแนนแล้วนะ ถ้าถูกข้อนี้ได้ห้าร้อยคะแนนเลยนะคะ มาฟังคำถามข้อสุดท้ายดีๆ ข้อสุดท้ายถามว่า เวลาที่เราพิมพ์งาน เปิดรูปภาพ หรือวิดีโอต่างๆ ข้อมูลเหล่านี้จะถูกนำเสนอออกมาทางไหน เวลาที่เราพิมพ์งาน เปิดรูปภาพ วิดีโอต่างๆ ข้อมูลเหล่านี้จะถูกนำเสนอออกมาทางไหน อย่างเช่นตอนนี้เด็กๆดูวิดีโอครูป๊อปอยู่นะคะ วิดีโอของครูป๊อปออกมาทางไหน ของโทรศัพท์ของเราของโน้ตบุ๊กของ iPad ของคอมพิวเตอร์ของเรา ออกมาทางนี้หรือเปล่า ออกมาทางข้อ B หรือเปล่า หรือออกมาทางข้อ C ติ๊กตอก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 เฉลยนะคะ เวลาที่เราพิมพ์งานเปิดรูปภาพหรือเปิดวิดีโอ ข้อมูลเหล่านี้จะถูกนำเสนอออกมาทาง จอนั่นเองนะคะ จอ จอคอมพิวเตอร์ จอโน้ตบุ๊ก จอโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะ ใคร เดี๋ยวจะถามแล้วนะ บวกไว้ไหมนะคะ ตอบดังๆให้คุณครูป๊อปได้ยินนะคะ เพราะคุณครูป๊อปได้ยินอยู่นะ ถ้าเราตอบอะโอเคไหมเดี๋ยวจะถามแล้ว ใครได้หนึ่งร้อยคะแนน สองร้อยคะแนน สามร้อยคะแนน ใครได้สี่ร้อยคะแนน ใครได้ห้าร้อยคะแนน ยกมือ โอ้โห หลายคนเลยนะคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียนค่ะ ทีนี้เราไปดูงานที่คุณครูป๊อปจะให้ทำวันนี้นะคะ งานที่จะให้ทำวันนี้คือหน้านี้มันกลับหัวนะคะ ทุกคนค่ะมันกลับหัว เดี๋ยวนะ มันกลับหัวกลับหางไปหมดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะอ่าไม่เป็นไรนะคะ มันกลับหัว ใบงานนี้ให้เด็กๆเติมนะคะว่าคำศัพท์เนี่ยมันควรจะเป็นอะไรนะคะ ต้องเติมตัวหนังสือตัวไหนลงอีกบ้าง อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ตัวนี้คืออะไรคะ ตัวนี้ นี่นี่นี่ตัวนี้ อืม ได้ไหมเดี๋ยวนะทุกคนนะอ่ะตัวนี้คืออะไรคะอ่ะคือกล้อง เพราะฉะนั้นต้องเติมคำว่าอะไรอ่ะกลองอกลองไม่ถูกกล้องแบบเนี้ยโอเคไหมนะคะ เด็กๆเติมให้ครบทั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดทั้งเจ็ดข้อนะคะ เติมให้ครบทั้งเจ็ดข้อ ระบายสีให้สวยงาม โอเคไหมอ่าโอเคนะคะ โอเคนะนี่อย่าลืมทำงานส่งครูป๊อปนะคะ เด็กๆค่ะ โอเคไหมคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูป๊อปก็จะพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราเจอกันในวิชาแล้วก็ชั่วโมงต่อไป โอเคไหมตึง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 คิดถึงเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนไหนบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายคุณครูป๊อปหน่อย โอ้ยบางคนไม่บ๊ายบายกันเลยสงสัยไม่คิดถึงอ่ะบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบาย